ผัก 5 อย่างนี้เพาะขายได้ทั้งปีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังที่ช่องไร่ปลื้มนะครับวันนี้ผมก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับการเพาะผักสวนครัวและก็การดูแลผักสวนครัวนะครับ แบบที่ไร่ผมได้ทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยใน หัวข้อเรื่องเราจะเลือกผักชนิดไหนบ้างที่จะนำมาเพาะแล้วจะสามารถขายได้ทั้งปีนะฮะก็เนื่องจากมีเพื่อนๆทักเข้ามาถาม ที่ inbox นะครับว่า เราจะเพาะผักชนิดไหนบ้างนะครับที่จะสามารถขายดีทั้งปีผมก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับกับเพื่อนๆนะฮะก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ผักขายดีอย่างแรกนะครับที่เราควรนำมาเพาะปลูกนะครับเป็นอย่างแรกเลยก็คือมะเขือนะครับมะเขือที่เราเพาะนะครับก็จะมีมะเขือเปราะหรือมะเขือเจ้าพระยาแล้วก็มะเขือยาว แล้วก็จะมีมะเขือ ที่เป็นแยกย่อยนะต่างๆออกไปแต่มะเขือที่จะขายดีจริงๆนะครับก็จะเป็นมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือยาวนะครับมะเขือ2ชนิดนี้ เราเพาะแล้วเราก็สามารถขายได้ทั้งปีเพราะมะเขือ2ชนิดนี้นะครับในตลาดต้องการเป็นอย่างมากนะฮะเราก็จะยกมะเขือนี่นะครับเป็นอย่างแรกที่เราสามารถนำมาเพาะแล้วขายดีนะครับส่วนอย่างที่2นี้ก็เป็นพริกนะครับพริกนี่ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นพวกพริกจินดาพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูสวนแล้วก็จะเป็นพริกหนุ่มหรือว่าพริกใหญ่นะครับ แต่พริกที่จะขายดีนะฮะก็จะเป็นตระกูลพริกจินดา พริกจินดานี่ก็จะเป็นตระกูลพริกชี้ฟ้า พริกซุปเปอร์ฮอตนะฮะอย่างที่2ที่จะขายดีรองลงมานะครับก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนแล้วก็จะเป็นพริกหนุ่มนะครับหนุ่มเขียวนะฮะ พริกเหล่านี้นะครับก็จะ มีความต้องการในตลาดสูงนะครับคนส่วนมากก็นิยมซื้อมาปลูกกันนะครับในจำนวนที่มากๆพริกนี่ก็เลยยกให้เป็น ผักนะครับที่เพาะแล้วขายดีเป็นอันดับที่2นะครับ ส่วนอันดับที่3นะครับก็จะเป็นมะละกอนะครับมะละกอนี่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะฮะที่เรานำมาเพาะกันอย่างแรกก็จะเป็นมะละกอแขกดำอย่างที่2ก็จะเป็นแขกนวลแล้วก็อย่างที่3ก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับมะละกอทั้ง3อย่างนี้ ก็เหมือนกันนะฮะก็จะมี ความต้องการในตลาดสูง แล้วก็ชาวบ้านหรือว่า คนส่วนมากก็นิยมเพาะปลูกกันหรือว่านำไปปลูกกันนะฮะ มะละกอนี่ก็จะเป็นอย่างที่3นะครับที่เราชาวสวนหรือว่าชาวไร่นำมาเพาะแล้วก็ขายดีนะครับ มันก็สามารถขายดีได้ทั้งปีนะฮะ อย่างที่4นี่ก็จะเป็นโหระพานะครับ โหระพานี่นะครับก็จะมีความต้องการในตลาดสูง เพราะว่าโหระพานี่นะครับ เป็นผักที่เพาะปลูกได้ยากแล้วก็เป็นโรคได้ง่ายนะครับ โหระพานี่ก็ เวลาเขาปลูกไปแล้วมันเป็นโรคได้ง่าย แล้วก็ตายง่าย เขาเลยนิยมซื้อไปปลูกกันเป็นจำนวนมากๆโหระพานี่เลยขายดีอยู่ตลอดทั้งปีครับ ส่วนอย่างที่5นี่ก็จะเป็นกะเพรานะครับกะเพรานี่ก็จะมีทั้งกะเพราขาวแล้วก็กะเพรา แดงหรือว่ากะเพราม่วง แล้วก็มีกะเพราป่านะครับ กะเพรานี่ก็ขายดีทั้งปีเหมือนกันนะครับ ก็อย่างว่านะครับกะเพรานี่สามารถ นำไปประกอบอาหารได้หลายชนิด แล้วก็มีความต้องการในตลาดที่สูง และทุกๆบ้านนะครับ ส่วนมากก็จะปลูกต้นกะเพรานะครับ ไว้ติดบ้านไว้บ้านละต้น2ต้น หรือว่าจะปลูกไว้ตามที่พักหรือว่าที่ที่เราอยู่นะฮะกะเพรานี่ก็จะมีความสำคัญอย่างมากกะเพรานะครับก็เลย มีความนิยมเพาะแล้วก็ขายได้ทั้งปีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะผัก5ชนิดนะครับที่ สามารถเพาะแล้วขายได้ทั้งปี ก็จะมี1คือมะเขือนะครับ อย่างที่2ก็เป็นพริกนะครับ อย่างที่3ก็เป็นมะละกอ อย่างที่4ก็จะเป็นโหระพา แล้วอย่างสุดท้ายก็จะเป็นกระเพรานะครับ ผักเหล่านี้นะครับก็ นิยมมากนะครับในท้องตลาดเราก็สามารถนำมาเพาะ ขายกันได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเลือกซื้อเมล็ดผัก เดี๋ยวผมก็จะทำในคลิปหน้านะฮะว่า เราจะใช้เมล็ดพันธุ์แบบไหนนะครับ ถึงจะมีความต้องการในท้องตลาดที่สูง เวลาเราเพาะไปนะครับ จะได้ไม่เจ๊งนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน เพื่อนๆนะครับที่มีคำถามก็ ถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ จะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ